สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำบัวลอยกันนะคะ
บัวลอยอะไรลูกทำไมสีแบบนี้คะ
บัวลอยดอกอัญชันค่ะ
อ๋อเหรอคะ
นี่ค่ะกำลังนวดอยู่
โอ้หนึบดีหรือยังลูก
เหน็บดีแล้ว
โอ้ ปั้นปั้นพอดีพอดีแล้วลูกนะ อันเล็กๆพอดี
แต่มันยังมีแป้งเหลืออยู่แล้วก็ต้อง
อ๋อเออเอาค่ะอ่าน นวดนวดให้เข้ากันนวดให้เข้ากัน
นวด ให้เข้ากัน
วันนี้น้องเอินเอินทำบัวลอยเลย จะทำบัวลอยให้เพื่อนๆดูนะคะ นี่เขาเอาเตรียมแป้งเตรียมถาดไว้เวลาปั้นจะเอาใส่ไว้ในนี้นะคะ
จะได้ไม่ต้องติดกัน
จ้า
แต่ถ้ามันติดกันก็แยกออกจากกัน ไม่งั้นเดี๋ยวเวลาต้มแล้วมันจะ แบบ
จะติดกันใช่ไหมลูกโอ้
ใช่
หนึบหนึบหนึบลองปั้นสิลูกได้แล้วล่ะได้ที่แล้วเหรอลูกได้ที่แล้วอ่ะ ก้อนเล็กๆไม่ต้องใหญ่มากนะคะ
ชิ้น คือปั้นอยู่
อืม
นี่นะแล้วเราก็ นี่เอามาชุบแป้งนี่
เอออ๋อ
แล้วมันก็จะกลายเป็นแข็งๆ แล้วมันจะได้ไม่ต้องติดกัน
เหรอ
ใช่นี่แหละ
เออ
แล้วก็นวดอย่างนี้ไปเรื่อยๆ
อืม อืม บัวลอยนี่ต้องใส่ไข่ด้วยไหมลูก
ไม่ต้องใส่
แต่ยายจะใส่ นี่
อ๋อใส่ก็ได้
นี่ยายใส่หนูไม่กินแต่ยายจะใส่ไข่ ไหนเอ้ยน่ารักจัง ปั้นพอดีเลยไม่ต้องใหญ่ไม่ต้องใหญ่มากมันก็ไม่ดีเนาะ
เคี้ยวไม่ได้
ใหญ่มากก็ยังกับบัวลอยน้ำขิงเลยใหญ่ไปเนาะอันนี้บัวลอยธรรมดาไม่ใช่บัวลอยน้ำขิง บัวลอยน้ำขิงเขาลูกใหญ่อยู่ ทำบัวลอย ดอกอัญชันนะคะทำไม่ได้ทำสีใบเตยนะคะวันนี้ มันไม่ไหวหลายอย่างกัน
เดี๋ยวถ้าวันหน้าเดี๋ยว
ค่อยทำใบเตยเนาะ
ถ้าวันหน้าจะใส่หายเจ็บท้องเราจะมาทำดอกอัญชันแล้วก็ทำใบเตยด้วย
จ้าจ้า นี่ ปั้นปั้นปั้น
ปั้นต่อปั้นต่อ
ปั้นปั้นปั้น ที่การทำน้องเอินเอินนะคะ นี่ ความคิดสร้างสรรค์อยากทำโน่นอยากทำนี่ เล็กลงไปเรื่อยเล็กลงไปเรื่อยบ่ลูก <laughs> ไม่เท่ากัน
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรใช่ไหม
นี่นะคะมันก็จะไม่ติดกันนี่เอาชิดกันแล้วมันก็จะไม่ติดกันเพราะว่ามันแข็งแล้วตอนนี้เราเอาใส่แป้งแล้วมันก็
เนอะ เหรอ เออ เออ
จะแข็งแล้วมันก็จะทำไม่ให้ติดกัน
อ๋อ ปั้นลูกปั้น
แต่เราปั้นเยอะขนาดนี้เราไม่รู้ว่าจะกินหมดหรือเปล่า
อืม
ให้ใส่ปั้นด้วยนะคะ
อืม
ช่วยกันปั้นช่วยกันปั้น เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องดีกว่าเนาะเพราะว่าเราต้องปั้นช่วยกันนะคะเพราะว่ามันเยอะ กว่าจะทำเสร็จนะคะ
จะทำเสร็จเนาะ
วันนี้จะถ่ายนานหน่อยนะคะเพราะว่าทำบัวลอยเนาะ
อืม แต่นานอยู่บ่ลูก
ใช่ ถ่าย20 นาทีก็พอแล้ว
โอ้มันโหลดยากเลยลูก ยายไม่ชอบทำคลิปยาวๆมันโหลดยาก
เอา20 นาทีพอแล้ว ดีกว่า30
อืม อืม
อ้าว
โอเคค่ะ